ชมพูฟรุตตี้โพสต์แล้ว หลังมีข่าวคู่รักเซ็นใบหย่าสาดความหวานฉลองรัก 30 ปี โดนโยงชื่อร่วมวงดราม่ากับเขาด้วยเช่นกันสำหรับศิลปินรุ่นใหญ่วัย 58 ปี อย่างชมพู สุทธิพงษ์วัฒนาจัง หรือชมพูฟรุตตี้ หลังมีเพจ gossip บนโลกโซเชียล ออกมาให้ข้อมูลว่า ณ ตอนนี้มีคู่สามีภรรยาคนดัง ได้ตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นใบหย่ายุติสถานะชีวิตรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากกระแสข่าวนี้เองทำให้ล่าสุดชมพูฟรุตตี้ต้องใช้พื้นที่ Facebook @สุทธิพงษ์เคนนี่วัฒนาจัง โพสต์ข้อความร่ายยาว เพื่อยืนยันสถานะความรักกับภรรยาคู่ชีวิตปุ๋มจุฑามาศพร้อมติดแฮชแท็ก Happy Anniversary 30 แนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วย สนั่นโซเชียล คู่นี้แต่งกันแน่แม่ขอ ถ้าเป็นวันนี้เจ๊มอยพี่เต๋าน่าจะโพสต์ประมาณนี้เปล่า 555 รักกันมานานนาน แต่งงานอยู่ด้วยกันมาครบ 30 ปี มีลูกสาวสุดเลิฟ2 คน ไม่ขออะไรมาก ขอรักกันต่อ ดูแลกันไป จนกว่าจะหมดเวลาก็พอแล้วเนาะ แม่ปุ๋มกับลูกสาว2 คนของพ่อ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป นอกจากจะมีแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพ้อง คนดังเข้ามากดไลค์รัวๆ ให้กับทั้งคู่อย่างล้นหลามแล้ว หลายคนก็ยังถือโอกาสนี้แสดงความยินดี และร่วมอวยพรให้กับชีวิตรักหวานลงตัวของชมพูฟรุตตี้และปุ๋มจุฑามาศอีกด้วย ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ